ต่ำมาแล้ว
เนื้อปูไม่ต่ำ
ต่างดีนะคะ
ที่ดากไก่เด้อ ดากไก่คุยบักฮุงเด้อพี่น้อง
มัน
โอ้ยมันมันมันจะเดินมันจะเดิน
ขอโทษ มันเดิงมันเดิงคืออย่างเดิง
ทำไมถึงเดิน
สวัสดีค่ะ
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 กลับมาพบกับหน่อยซ่าพาแซ่บค่ะวันนี้พามากินส้มตำตำบักหุ่งอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีปิ้งตับปิ้งไก่แล้วก็มีเอ่อมีอย่างนะ
ไก่ค่ะ
อันนี้อย่างล่ะ นึ่งปลา
นึ่งปลา
อ่านึ่งปลาคนนึ่งค่ะ
อย่าง
กะปิ
ปลาคนนึ่งค่ะ
เอ่อ กะหล่ำ
เอออันนี้
กลับนึ่งเหรอคะ
ใช่
ใช่ อันนี้กวางตุ้งปลูกเองเนาะ อันนี้
ปลูกเองค่ะกันกินสวนหลังบ้านนะคะปลูกเองค่ะ
เออไส้กรอกเออไส้กรอกอันนี้ก็ อันนี้ปลูกเองคือผักบุ้งอันนี้เป็นน้องสาวนะคะชื่อน้องลินน้องลินน้องนี่หลานสาวชื่อน้องโบ
สวัสดีค่ะ โบวี่ค่ะ
โบค่ะ โบค่ะ ฉันชื่อโบมากับลินแล้วก็มากับหน่อย
อ๋อเรียกไม่ทันค่ะไม่ไม่รู้ว่าเรียกอะไรกันนะคะ
ไม่ใช่ แล้วก็มีมีอย่างนี้ค่ะ มีอย่างก็ มีน้ำน้ำชามีบ่ บอกมีมีกระติบข้าวด้วยนี่น้ำชา
ข้าว อันนี้น้ำอันนี้น้ำชา
น้ำชาค่ะ
น้ำชากระติบข้าวก็มีเนาะข้าวเหนียวข้าวเหนียวส้มตำอ่า
ข้าวเหนียวค่ะ
มาแล้วข้าวเหนียวส้มตำมาแล้วไก่ย่างก็มีเนาะ มาจ้ากินข้าวน้ำกันจกข้าวเหนียวเลยจ้าบ่ต้องเว้าหลายบ่เว้าหลายค่ะ
ก็อะไรค่ะ วางเลยค่ะ
กินอย่างเดียวกินหลายอย่างเดียวค่ะช่วงนี้เว้าหน่อยๆกินหลายๆ
อือหืออือหือ
เบิดไปค่ะค่ะพี่เบิดบ่ เพราะว่าน้ำหน่อยยังไงอีแม่กูเนี่ย
อืม
ปลาโท
อืม
มึงน้ำเนาะถ้าน้ำไหลก็ดีก็เอาน้ำมันประหลาดเลยค่ะเนาะ
นี่พริกกะปิด้วยค่ะเด้อ อือหือ
ส้มตำเผ็ดไปดีป่ะ
ได้บ่
ก็บอก แบบเบอร์ค่ะ
ดิมบอลเอาซะว่า
พี่พอเถอะ
เออพอละมาค่ะนี่เป็น
อันนี้ไส้กรอกแล้วค่ะไส้กรอกย่างบ้าน หมูทะเลค่ะ
อืม
ลำกับบิ๊กลูกโดดเนี่ยงัดกันไป แม่
ก็ประมาณขอบคุณ
บ่บดหักอยู่แบบเผ็ดค่ะพี่น้องหักกัน
อืม
โอ้
คุณรสลินเข้าไปอืม นี่เป็น ผักบุ้งเนาะปลูกเอง ปลูกเองจากสวน
มาแล้ว
อุ้ย
ใส่กระเทียม
กินข้าวบ่
นี่พลังงานบางอย่างแอบมอง
ต่ำมาแล้ว
เนื้อปูไม่ต่ำ
ต่างดีนะคะใส่คน
อืม
อ๋อมีบีวี
ปลาสวด
อืมโอ้ย ลงดิ ขอแกพูดดิ มาอ่าน
อืมมาหลายเถอะนะ
คุยคำตาสวด
กินตาสวด
เออคุยคำตาสวด นี่ปลาหนึ่งปลาหนึ่งเนาะ เอาแบบ
น้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้ม
จิ้มกับนี่เหรอ
โทษเลยไงพด
จิ้มกับปลาเหรอ
ไม่ก็จิ้มกับส้มตำแล้วก็นี่ไงพริกกะปินี่ไง
จิ้มกับส้มตำ อ๋อ
ปี
กินกะปิก็แซ่บอยู่เด้แต่บ่มีบักเขือแข้งเนาะ
มันแพงค่ะพี่ทุกวันนี้ผักแพงค่ะ
อืม
กินเนื้อกินตอนอะไรจะหาทำมาผักมันแพงค่ะพี่
คุณน่ะ
มาก ครับแต่สด
มันบ่เห็นไง แพงปานใดก็บ่ซื้อบ่เท่าสวีเดนหรอกซื้ออยากซื้ออยู่แต่บ่เห็น อื้อหือ ขอดักขอดัก
ดัก
เอาดักเธอเหรอดักคนเอาดักไก่ค่ะไม่ใช่ดักคนนะคะ
ดักไก่ค่ะ ดักหลักรีบๆแบบ
วันนี้ดักไก่เด้อ
รีบๆมา
ดักไก่คุยบักฮุงเด้อพี่น้อง
ที่บ้านน้ำหน่อยครับพี่น้องค่ะเบื้องน้ำบางอย่างไรเขาจุ่มมันหนุนตามน้ำหน่อยค่ะ
ยายมันหว่ำเด้อ
เพิ่มค่ะ
<laughs>
ถ้าหน่อยถ้าเอาน้ำไหลไปนี่กับน้ำมาราดเลยค่ะพี่เนี่ยเอาน้ำชามาราดลงไปเลยค่ะ
มันจะหงอมเด้อ
โอ้โหค่ะมืออาชีพ ต้องซื้ออีกได้ไงทำได้อีก
เอาละเอาละไม่ใช่ยักษ์
อืม
I can do
โอ้ยมันมันมันจะเดินมันจะเดิน
ขอโทษ มันเดิงมันเดิงคืออย่างเดิง
ทำไมถึงดึกพี่มันมีไหนไหมสวยไหมนะ
อืมไก่แซ่บ
หนูหมักค่ะ
ๆอืมขอขายไก่เด้อค่ะเด้ออยู่
ขายไก่ย่างค่ะ
พิกัดพิกัดบ้านหัวทะเลเด้อค่ะเด้อ หัวทะเลเอบำเหน็จเด้อค่ะเด้อ
วันละวันละสิบโลค่ะ
วันละสิบโล
สิบโลค่ะ ถูกถูกปากหมาทุกตัวค่ะเฮ้ย ซื้อมาไหม เขามาซื้อให้หมาแล้วมาให้หมาให้หมาให้หมาหมาคนละสิบไม้สิบไม้
อ๋อซื้อหมา <laughs> เอาคน คนเข้าใจผิดนะคะว่าผมว่าอ๋อหมาหมากิน
ซื้อให้หมาค่ะค่ะ เจ้าของมาซื้อให้หมาค่ะนะคะ
หมาชอบใช่ไหม
หมาชอบก็เลยบอกว่าถูกใจหมาทุกตัวค่ะปากหมาเลย หนู
เออมันอร่อยนะอร่อยมากเลย
สวยไหม
อร่อยปะอืมเนี่ยกันกินแซ่บเนาะ คือหลายคนแซ่บ
ไม่หรอกตามอร่อยพี่
คือ
อืม
อืม
ส่วนน้ำเป็นนะคะ
ไปเลยโกโก้
ตัวนี้คำเรายังมีแมงวันเนาะ
ไม่หิวเขาเนี่ยพี่
อืมแล้วกินปลาร้าไง อืม
อุ้ยถ้าเราอ้าปากแล้วจะโดนแมงวันทำไง
เข้าปากเลยเหรอมากเลยค่ะ
<laughs>
น่าจะอร่อยนะ อืม สมน้ำได้ปะ
มือมือคุณดำอ่ะมือคุณลิ้น
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
เพื่อน มือ พี่โดด
ตัวอย่างมันจะบังตาไปยังแต่ขาวๆนะเอ้ยนะ
พี่โดดบัวหลายไปไหน
ตาคุณขาวๆอร่อยอร่อยเลย โฟเมโฟเม
ดูซ่าหนาวอ่ะ
เฮ้ยยอดเลย
อืม
บางบางทีก็เลยถามแม่ว่า แม่ ลูกแม่ได้เนาะ
มา
ยันแม่ดึง
แซ่บแซ่บจวดจวด เป็นวันหลายๆเฮ้
เออเข้าไปแล้วทำไม
อือหือ
อืม
นั่นไง
ค่ะล่วง เดี๋ยวนั้นไม่ล่วง
อื้อหือ
จบเลยพี่ ไปนอน
อร่อยเนาะ
พี่ว่าไม่ได้ไม่ได้กินเล่นๆตั้งหน่อยเลยว่ายาวเลยเนี่ยพี่
เราจะกินข้าวเดี๋ยวไหม
บอก พวกโดดไปแต่ว่านี่ค่ะ งานต่อไปค่ะใส่กรอก
อืม
ตั้งตาไว้ก่อน อืม เผ็ด
เดี๋ยวมันน่าจะให้ เดี๋ยวปีมันกินด้วย
ให้ให้ย้ายปีให้คลิป
อืม
ให้คลิปตลกตลกเนาะ
เต้นดิ
อืม
ลองดูหน่อยเนาะ
อืม อืม
พี่กันขอบคุณ พี่กันขอบคุณ
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยไหม
มาก
ที่สุด
อยู่ไม่ได้เลยว่ะ
พอน้ำมาจากจากโคโค่
น้ำต้มตับอ่ะ
มาซ้อนอ่ะ
ยังไง
เอาอยู่ที่ไหน
อืม
หาย อืมผมมี อืม ต้องที่ไหนเหรอ เป็นไทยผัก ชอบก่อน
อืมมันกรอบแซ่บมากเลยว่ะ
ที่ร้านอาหาร
เอาไงยังบอก
ฮะ
อืม
อะไรก็
บอก
จะกินไก่ย่างคนเดียวนั้นน่ะ มาหนึ่งเลย
ต้องทำแล้วพี่น้องค่ะต้องตาลายอ่ะ แค่ตาหลอกหลอกหลอนหลอกลอก ต้องเป็นหุ้งแล้วเนี่ย เปิด
อืม จะไปแล้วค่ะเนาะ ไปบ่ ไม่อิ่มดอกแต่ว่าอยากไปไปก่อนเนาะเพราะว่าเวลาหลายเนาะ
ไปไหน
ก็
ลาท่านผู้ชม
ลาท่านผู้ชมไง
อ้อตี
ที่น่ารักทุกคน
อืม
ส่งท้ายด้วยคำนี้ค่ะ
เดี๋ยวก็คำนี้
คำนี้ครับพี่น้องส่งท้ายกันค่ะพี่น้อง
อืม
เขาได้ว่าปาก โอ้มีเงาครับพี่น้อง อ้าวเงาปวด
ต่างกับคน
คำตาสวดค่ะ
อันนี้ป่า
สามสี่ อืม
อือหือ เกินหนัก แซ่บหลายเนาะ
อืมอืม
อืม
ว่าคุณสุเทพ
ยายเล่า
อืม คุณไม่ได้เขาไปทำผิด ก็ผิดกระสุน
อืม โอเค
โอเค
ไปยัง
อยู่ไม่ได้พี่น้องค่ะ อยู่ไม่ได้ผิด
ยังไม่อิ่มค่ะ เดี๋ยวกินอีกค่ะ แต่เวลาเวลาหลายแล้วค่ะ ต้องไปก่อนวันนี้ก็ล่ำลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ พอละ